สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ลมแรงนะคะพี่น้อง เดินหา งานค่ะทุกคน อยู่บ้านก็ นั่ง แต่หน้าจอ iPad เนาะค่ะ ออกมาเดิน รับบรรยากาศดีๆ ยามเย็นค่ะทุกคน6 โมงกว่าแล้วนะคะ ดูค่ะประเทศนอก ประเทศนอกนี่อากาศตอนเย็นนะคะทุกคน จะประมาณทุ่ม6 โมงกว่าเนี่ยอากาศจะดีค่ะ แต่ตอนกลางวันตอนเช้า ไม่รู้ทั้งฝนทั้งลม หญ้าเขียวสวยไหมคะทุกคน ดูค่ะตึกก็สวยนะ แดดออก <laughs> ตอนคนเขานอนนะคะ แดดออกตอนคนเขานอนค่ะพี่น้อง พามาชมดอกไม้เช่นเคยค่ะ สวยไหมคะ อันนี้ไม่รู้ว่าค่อยถ่ายกดยังไงเด้อพี่น้อง มองดูกล้องสว่างมากเลย สวย ดอกหญ้าก็สวย โอ้ย ดอกไอ้นี่ออก ดอกอันนี้เป็นสีขาวกับสีชมพูอ่อน ทิวลิปก็เริ่มออกแล้ว ดอกนี้สวย นี่ไหมคะ สวยมากเลย ทิวลิปก็เริ่มจะออกแล้วนะคะทุกคน ดูค่ะไอ้กาตัวใหญ่มาก ว้าว ตัวใหญ่มาก ไปค่ะ นี่ดอกทิวลิปก็เริ่มจะออก บรรยากาศ อันนี้รอบบ้านนะคะเนี่ยอพาร์ตเมนต์ ต้นนี้ต้นแพรนะคะ กำลังจะ แตก ใบ ต้นแพรต้นแอปเปิล บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ดูค่ะ สวยไหม อันนี้คือประเทศเดนมาร์ก นี่รอบๆเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน คนดูแลเขาก็จะหาดอกไม้มาปลูก ดูแลต้นไม้ ก็จะดี ท้องฟ้าสวยงาม ลมแรงมากพี่น้อง ปั่นจักรยาน ทั้งไปทั้งกลับ เกือบต้านลมไม่อยู่ค่ะ ลมแรงมาก ไปค่ะเดิน เที่ยวยามเย็นด้วยกันค่ะทุกคน ดูค่ะ ดูหญ้าไหว หญ้าน่าให้งัวกินเนาะ <laughs> แต่ที่นี่ งัวเขาจะเลี้ยงเป็นที่นะคะออกมาเพ่นพ่านไม่ได้ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะทุกคน และตึกแดงๆนี่คือโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเด็กค่ะ ดูต้นไอ้ดอกต้นพุนให้ขาวไปหมดเลยค่ะ ก็ดอกก็จะเยอะช่วง อาทิตย์นี้นะคะทุกคน ไปอาทิตย์หน้าก็ร่วงหมดแล้วค่ะเนี่ย ต้นพุนตรงนั้นโอ้ย ท้องฟ้าสวยงามเหลือเกินค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ชมบรรยากาศท้องฟ้าสวยๆดอกไม้หยอกหญ้าสวยๆนะคะ เนี่ย ไม่รู้ว่าปีนี้ลูกจะดกหรือเปล่า นี่นะคะ ดูค่ะ อันนี้6 โมงกว่านะคะทุกคน ยังไปเที่ยวบ้านเพื่อนไม่หมดเลยค่ะ ถ้าติดค้างใครไว้นานก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ไปค่ะข้ามถนน ดูค่ะเนี่ย ดอกพุนก็ เริ่มแตกใบแล้วนะคะทุกคนเขียวๆ ใบเขาก็เริ่มแตกแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ อีกหน่อยก็ ติดลูกนะคะแต่ไม่รู้ว่าปีนี้ลูกจะดกหรือเปล่าแต่ดอกดกทุกต้นค่ะทุกคน ให้ขาวไปหมดเลย สวยงาม โอ้รถไฟ นี่รถบัส โอ้ไม่ได้ขึ้นรถบัสนานแล้วทุกคน นานมาก ประเทศนอกเขาก็นิยมจะเป็นไม่ใช่ ไฟแดงนะคะจะเป็นแบบนี้มากกว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเป็นเกาะแบบเกาะกลาง พาเดิน ชมบรรยากาศเมืองนอกค่ะ <laughs> ดูค่ะทุกคน ดูต้นพุน ชมบรรยากาศ ชมท้องฟ้า ลมพัดบ่อยๆ เนี่ยเหรอหญ้าตำลึง <laughs> ดูค่ะโอ้โหดกมาก ดอกพุนดกมาก ท้องฟ้าสวยดอกไม้สวย แต่เสียทีลมไปหน่อยค่ะทุกคนดูค่ะเป็นแถวเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ เป็นโรงเรียน เงียบไหมคะทุกคน เงียบมาก นานๆก็จะมีรถวิ่งผ่านสักคันหนึ่งนะคะ โอ้ยลม ท้องฟ้าสวยงามมาก แดดออก ตอนนี้ก็อยู่ กี่องศาวันนี้ 13 องศา อากาศก็เริ่มดีขึ้นนะคะดูค่ะ สวยไหมคะทุกคน เงียบทั้งเงียบทั้งสวยนะคะ ดูค่ะ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ทั้งนั้นนะคะเนี่ย อพาร์ตเมนต์อันนี้เป็นโรงเรียนค่ะเนี่ย ตึกแดงนี่นะคะ เหมือนกับ เรียนมบ้านเรานะ high school เขาเรียก high school โรงเรียนคนใหญ่นะคะเนี่ย ตึก สวนตะวันใช่ไหมคะท้องฟ้า ดอกไม้ เดินไปแล้วก็เดินกลับนะคะทุกคน สวยไหมคะทุกคน อันนี้เป็นโรงเรียนนะคะ3-4ชั้นค่ะ ทางโน้นคือแอดอยู่นะคะทางโน้นท้องฟ้าสวยมาก ก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยงาม ทางนี้ก็โรงเรียนเด็ก สวยมาก ดูดอกไม้ค่ะ ที่โคนต้นไม้ใหญ่ สวน ไอ้นี่ สวนหญ้ามานั่งเล่นกัน ดูต้นไม้ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน สวยไหมคะดูดอก ไอ้นี่ ดูนกเขา ไอ้นกเขา นกพิราบ ดูรถไฟดีกว่า หันไม่ทัน <laughs> หันไม่ทัน นกเยอะมากเลย นะคะ นกเยอะ ดูนก นี่ก็ต้นไอ้นั่นนะคะ เขาเรียกอะไรอะผักกุ่มเหรอ เนี่ย กำลังแตกดอกนะคะกำลังมีดอก เขียว ยังไม่เคยกิน ยังไม่เคยกินเลยค่ะทุกคน มาทางนี้รถก็จะเยอะหน่อย สาวๆไปเที่ยวไหนกัน นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตึกรามบ้านช่อง ของคนเดนมาร์กอยู่ที่นี่ส่วนมากจะอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน บางทีก็อพาร์ตเมนต์ซื้อ ทางนี้จะเป็นซื้อนะ ทางนี้จะเป็นซื้อ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยแอดนันลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ โอ้ยชมดอกไม้ตรงนี้หน่อย ดอกไม้สวย ทางรถเลี้ยวเข้าด้วย นู่นค่ะ เหลืองๆ Thank you to everyone ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you so much ท้องฟ้าสวยงาม